เอาละค่ะมาถึงเรื่องที่น้องน้ำเกริ่นไว้เมื่อช่วงที่แล้วก็คือเรื่องของน้ำเน่าเสียดำปิดปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีชาวบ้านในพื้นที่ 5 ตำบลของจังหวัดนครราชสีมานะคะเขาร้องเรียนว่าน้ำเนี่ยเน่าเสียค่ะสาเหตุน่าจะเกิดจากประตูผันน้ำนะคะเสียหายชำรุดค่ะซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านก็เร่งไปตรวจสอบแล้วก็มีการสั่งการให้แก้ไขโดยด่วนแล้วนะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานายวิเชียรจันทรโนไทยค่ะก็พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดสิ่งแวดล้อมภาค 11 ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชลประทานจังหวัดและกอรมน ได้ลงพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบสภาพน้ำเสียจำนวนมากเลยนะคะที่ไหลไปสู่คลองชลประทานนะคะบริเวณคลองส่งน้ำสายใหญ่คอยงามที่บ้านพลายตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมา ส่งผลทำให้ชาวบ้านใน 5 ตำบลนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยตำบลหัวทะเลตำบลมะเริงนะคะตำบลหนองระเวียงตำบลพะเนาอำเภอเมืองนครราชสีมาแล้วก็รวมไปถึงตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาด้วยที่เขาได้รับผลกระทบค่ะไม่สามารถจะใช้น้ำในคลองชลประทานทำการเกษตรได้เลยค่ะ
คือภาพเนี่ยเป็นสีน้ำเนี่ยเป็นสีดำอย่างนี้จริงๆนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ปรับแต่งสีเลยมันดำจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านแม่น้ำอ่ะบ้านแม่ของหนูอ่ะอยู่แถวนั้นนะคะเวลาผ่านขับรถไปเอ๊ะเราก็สงสัยทำไมน้ำมันถึงดำได้ขนาดนี้มันดำแบบที่ไม่เคยดำแบบนี้มาก่อนเลยโดยท่านผู้ว่าเมื่อรับเรื่องร้องเรียนแล้วนะคะลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองเลยค่ะเพราะชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนมากว่า5ตำบลเลยว่าน้ำเนี่ยดำปิดปีแบบเนี้ยมันไหลลงสู่คลองชลประทานท่านก็ประสานไปทุกหน่วยงานร่วมกันลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะซึ่งพบว่าน้ำเนี่ยเสียเป็นจำนวนมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็จริงๆแล้วน้ำเสียที่ไหลลงสู่คลองชลประทานเนี่ยตอนแรกก็อาจจะคิดว่าเป็นน้ำเสียที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ทีนี้พอไปตรวจสอบดูแล้วนะคะพบว่า ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นน้ำเสียที่มาจากชุมชนในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยแหละ
อืม
คือน้ำเสียพอลงท่อไปแล้วปุ๊บเขาก็ไหลไหลไหลลงไปแต่ทีเนี้ย จริงๆมันจะมีประตูบำบัดน้ำเสียแต่ว่าประตูบำบัดน้ำเสียประตูผันน้ำเนี่ยที่บริเวณสถานีสูบน้ำเสียท้าวสุรนารีซึ่งปกติแล้วเขาจะทำการสูบน้ำเสียจากเขตเทศบาลเข้าสู่สถานีบำบัดหรือบ่อบำบัดน้ำเสียของเทศบาลที่เราเรียกกันว่าบึงหัวทะเลเนี่ยแหละค่ะตรงนั้นเนี่ยมันชำรุดก็เลยทำให้น้ำเสียจากชุมชนในเขตเทศบาล
ค่ะ อืม
ไหลลงสู่คลองสาธารณะโดยที่ไม่ได้มีการบำบัดค่ะก็คือน้ำเสียเนี่ยแหละไหลลงไปต่อเนื่องเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วก็เนื่องจากในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะปริมาณน้ำในคลองก็มีปริมาณมากทำให้ไม่เห็นค่ะว่าประตูผันน้ำเนี่ยชำรุดไปแล้วนะคะประกอบกับน้ำในคลองเจือจางน้ำเสียจนทำให้สังเกตไม่ค่อยจะเห็นตอนนั้นจนปัจจุบันค่ะระดับน้ำเนี่ยลดลงไปแล้วก็เลยได้สังเกตเห็น สีของน้ำเนี่ยโอ้โหดำคล้ำนะคะไหลลงสู่คลองชลประทานเห็นแบบชัดเจนเลยนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยสีดำปิ๊ดปีนะคะทางท่านผู้ว่าค่ะท่านก็ได้สั่งการให้ทางเทศบาลนครเร่งดำเนินการซ่อมแซมแก้ไขโดยด่วนเพื่อไม่ให้น้ำเสียที่ไม่ผ่านการบำบัดแบบนี้ค่ะไหลลงไปสู่คลองธรรมชาติแล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ